สวัสดีครับ วันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ มาให้ศึกษาและรับชมกัน องค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานที่มีเส้นแซมสองเส้น ก็คือใต้ตักหนึ่งเส้น แล้วก็ใต้ฐานบัวอีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีใบหูสองข้างนะครับ พระเกศยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป ที่เรียกว่าเป็นพระยุคปลาย อันดับแรกเราดูจากเส้นกรอบกระจกนะฮะ องค์นี้ด้านขวามีด้านบนมีด้านซ้ายมี ด้านซ้ายนี้เมื่อก่อนเขาเรียกกันว่าเส้นวาสนานะครับ ถ้าถ้าพระอยู่ในมือเซียนก็ถือว่าเป็นเส้นวาสนามีราคาแพงนะฮะแต่ถ้าอยู่ในมือชาวบ้านก็ตีว่าเก๊เก่าไม่แท้นะครับ ถ้าเส้นบังคับพิมพ์มองไม่เห็นบางองค์อาจจะถูกตัดขอบชิดนะฮะ วิธีสังเกตข้อต่อไปก็คือดูการนั่งนะฮะ พระยุคนี้จะมีการนั่งที่เห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัด แล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ จากนั้นมาดูที่ฐานสิงห์ ฐานสิงห์จะปลายเชิดขึ้นทั้งสองด้านนะฮะ แล้วก็เล็กกว่ายุคกลาง ต่อไปอันดับสุดท้ายก็ดูฐานล่างสุดหรือฐานเฉียงนะฮะ หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า และตรงกลางฐานส่วนมากจะเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้เป็นพระที่ถูกลงรักมาก่อนนะฮะ ส่วนด้านหลังนะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็มีแอ่นมีโค้งเล็กน้อยนะฮะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีรอยปูไต มีรอยนอนด้นนะฮะ มีร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ส่วนสภาพของเนื้อหาว่าจะมีมวลสารชนิดใดบ้าง ประเดี๋ยวเรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ ด้านข้างนะฮะ ขอบค่อนข้างจะราบเรียบนะฮะ ก็น่าจะเป็นพระที่ถูกทำด้วยแม่พิมพ์ที่ตัดขอบสำเร็จนะครับ ก็คือกดพระออกไปกดแม่พิมพ์พระก็ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ดังนั้นขอบข้างจึงไม่ค่อยจะเห็นรอยปริรอยแยกเท่าไหร่นะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนูนเด่นนะฮะ พระเกศแกะได้อ่อนช้อยนะครับแล้วก็พาดซุ้มออกไป พระศอมีความสูงนะครับหน้าอกก็สูงนะฮะซอกแขนลึกนะครับ เห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะเห็นเส้นใต้หน้าตักชัดเจนเห็นเส้นใต้ขาที่สองชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ มีเส้นสายงดงามเรียบร้อยไม่ขาดไม่แหว่งนะครับ คราวนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ เมื่อดูด้วยกล้องกระขยายสูงเราก็จะเห็นว่า มีมวลสารต่างๆนะฮะเช่น สีแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เป็นลักษณะของดินกำแพงนะฮะ มีจุดดำ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น เศษลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดหรือเปล่านะฮะ มีรอยแตกตามธรรมชาติอันนี้เป็นแผ่นลักเก่านะฮะ มีรอยแตก ภาพนี้ก็เห็นชัดเจนว่ามีร่องรอยของมวลสารนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ดินสีแดงนะฮะ มีจุดสีทองตรงนี้ด้วยนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้ น่าจะมีผสม เศษทองคำ นะครับ มีจุดสีดำมีจุดดำจุดแดงนะฮะ แต่ที่สบายใจได้ก็คือ มี ร่องรอยของการลงรัก มาแต่เก่าก่อนนะครับ การลงรักถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะฮะเพราะว่า สมัยนั้นเขาคิดวิธีที่จะนำวัตถุสิ่งของมารักษาเนื้อพระไว้ให้คงทนถาวร อยู่ไปนานๆนะอาจจะเป็นลักอาจจะเป็นยางไม้ ชนิดต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นของลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ เนื้อช่วงนี้มีการ งอกนะฮะมีความสูงความต่ำนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะฮะ อันนี้เป็นสภาพของ ใบหูนะฮะ ลำคอแล้วก็ทองคำนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามี การผสม แผ่นทองคำหรือ ทองคำเปลวลงไปในมวลสารนะฮะ บ่งบอกถึงมีความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบนซ้ายนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะฮะ มีการม้วนเข้าไปนะครับ พระที่ลงรักไว้แบบนี้นะฮะทำให้เรามองเห็นมวลสารต่างๆลำบากนะฮะ นอกจาก ต้องมีสีแดง ถึงจะเห็นชัดนะฮะ ภาพนี้ก็เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านซ้ายนะครับ จะตัดตรงกว่าหัวฐานด้านขวา หัวฐานด้านขวาตัดเฉียงเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ปลายจะงอนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ในเนื้อก็พอมองเห็นมวลสารนะฮะ อย่างเช่นจุดนี้จุดนี้นะครับ ฐานสิงห์มีความเป็นธรรมชาตินะฮะ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ เวลาเราจะดูนะฮะ ดู ในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ จะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ภาพนี้เป็นฐานที่สองหรือฐานบัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมวลสารนะฮะ อาจจะเป็นทองคำนะครับ อันนี้ก็จะมีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ มีลักคุมไว้มีปูนงอกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น ฐานที่สองนะฮะ อันนี้เป็นเส้นใต้ฐานที่สอง อันนี้เป็นหัวเข่าขวานะครับ ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย อันนี้เป็นเส้นใต้ฐานนะครับ ผิวลักษณะแบบนี้นะถือว่าโอเคนะฮะ มีสูงมีต่ำ มีนูนมีเว้านะครับ อันนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงวงแขนก็มี มวลสารให้เราเห็นนะฮะ มีหลายจุดนะครับ แล้วก็เส้นสายมีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงบริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกันนะครับ หน้าอกนะฮะในส่วนที่ลาดเอียงเราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะฮะบริเวณตรงนี้ ก็เห็นมวลสารต่างๆเห็นรอยแตกนะฮะเห็นเส้นลักที่ฝังติดอยู่นะครับ ซอกแขนค่อนข้างจะลึก นะครับ หัวไหล่ซ้ายจะบางจะสูงกว่าหัวไหล่ขวานะครับ พระเกศนะแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีมวลสารให้เราเห็นนะฮะ ใบหน้านี่ชัดเจนนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เอาพิมพ์นี้องค์อื่นก็จะไม่มีใบหน้าแบบนี้นะฮะ อันนี้ยืนยันได้ชัดเจนว่าแต่ละองค์จะแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้น จะไปชี้ว่า พระสมเด็จพิมพ์นี้ นะฮะต้องมีลักษณะใบหน้าแบบนี้ต้องมีมวลสารก้อนนี้ถึงจะเป็นพระแท้ เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้ก็ถือว่าผิดหลักนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ ถัดลงมาก็เป็นหน้าอกนะครับ ซอกแขนลึกนะฮะมีร่องรอยของ ปูนที่งอกขึ้นมา แล้วก็ลักที่เกาะติดอยู่ เรามาดูพื้นผิวกันบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มีร่องรอยของลักที่เกาะติดอยู่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะปูที่งอกขึ้นมานะฮะ เป็นสีขาว สีน้ำตาลแบบนี้เป็นสีของน้ำลักนะครับ อันนี้เป็นจุดทองคำนะฮะ ฝีมือเชิงช่างแกะได้ปราณีตนะครับ ตรงนี้ถ้าดูด้วยกล้องกระขยายสูงแบบนี้เราก็จะเห็นมวลสารต่างๆมากมายนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเศษว่านนะฮะ มีจุดสีขาวนะครับ พระแต่ละองค์นะฮะจะมีมวลสารไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ ก้อนดินที่จะมากดแม่พิมพ์จะมีมวลสารอะไรบ้างนะครับแล้วก็ แต่ละครั้งแต่ละคราว มวลสารแต่ละที่มีก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ใครโชคดี ได้ก้อนที่มีมวลสารจัดจ้าน ก็จะได้พระที่ งดงาม นะครับ อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของทองทองคำนะครับ อันนี้เป็นเส้นแซมใต้ฐานบัวนะฮะ เรามาดูด้านหลังกันฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ด้านหลัง บริเวณส่วนบนนะฮะ จะเห็นปูนงอกขึ้นมาเยอะแยะนะครับ เป็นลักษณะสีขาวนี่นะฮะ ส่วนสีน้ำตาลเป็นลักษณะของลักเก่านะฮะเป็นลักษณะของน้ำลักที่ยังหลุดไม่หมด เป็นส่วนที่ต่ำนะครับ ลักที่ยังหลุดไม่หมดก็เป็นลักษณะสีดำๆแบบนี้นะ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึง ร่องรอยของการชุบลักชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะของ น้ำลักที่แตก ตรงนี้ก็มีการงอกของ เนื้อพระนะฮะ ถ้าดูแล้วองค์ไหนผิวพรรณ ไม่มีการงอกของปูน ผิวไม่ยับไม่ย่น ไม่สูงไม่ต่ำ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ การเล่นหาพระสมเด็จเราต้องเล่นในเรื่องของความเก่านะฮะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้องคิดเสมอว่าพระอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นนะครับ น่าจะมีสภาพแบบไหน ตรงนี้ก็ถือว่ามวลสารโอเคนะฮะ มีทั้งทองคำด้วย นะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ ถ้าองค์นี้เป็นพระแท้ พระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็เป็นพระที่มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น ถ้าเป็นพระใหม่พระเรซิน พระปูนปลาสเตอร์นะฮะ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะกระจายหายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ปรากฏว่าโอเคนะฮะ น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก แล้วก็ดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้านะฮะ ดู ในส่วนที่สูงก็คือพวกฐานต่างๆนะฮะ ดู มวลสาร ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะสังเกตเห็นว่ามีมวลสาร ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ เมื่อเราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง เส้นซุ้มนะฮะ ก็มีมวลสาร มีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นจะม้วนเข้าไปนะครับ มวลสารที่เป็นสีแดงแบบนี้จะมองเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นทองคำนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นฐานที่สอง ข้างบนนี้เป็น เส้นแซมนะฮะ เส้นแซมใต้ตักนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ฐานที่สองนะครับ เส้นซุ้มก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะฮะ ส่วนมากจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ องค์นี้ วงแขนก็วางงดงามนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ ฟอร์มสวยนะครับ เอาขึ้นคอก็ไม่อายใครนะฮะ สภาพเดิมๆไม่ผ่านการใช้บูชา นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน มีเส้นแซมสองเส้นนะฮะ แล้วก็มีใบหูสองข้าง มีความงดงามคลาสสิก ถือว่า น่าภูมิใจที่ได้ใช้บูชานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ